สวัสดีครับ
ครับผม
ช่วงนี้ใช้เครื่องเป็นยังไงบ้างครับ
จากการที่เอามาทดลอง2เครื่องก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีหนึ่งเรื่องแก๊ส
ครับผม
ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ
เพิ่มเนาะ
อย่างแก๊สเนี่ยเห็นได้ชัดเลย8 ชั่วโมงใช้แก๊สประมาณ1ถังเกือบ1ถัง
ต่อวัน เกือบหนึ่งครั้ง
ถังละ48โลหัวเตา KB10 หัวใหญ่
ครับ
ตอนนี้มาได้ลองเครื่องทอดของ Wellpack นะครับ
ครับผม
ทดสอบไป2เครื่องตอนนี้วิ่ง16ชั่วโมง ประสิทธิภาพในการทอดได้มากกว่าคนทอดเพิ่มอีกขึ้นอีกประมาณ
ครับ
30%
ครับ
ต่อเครื่องต่อพนักงาน1คนแล้วก็ใช้แรงงานน้อยลง อุณหภูมิของเครื่องจักรไม่ร้อน ประหยัดแก๊ส ที่เห็นได้ชัดเลยประหยัดแก๊สกับสามารถผลิตงานได้เยอะขึ้น ได้ตัดสินใจสั่งซื้อเพิ่มอีก5เครื่อง
ขอบคุณมากครับเฮีย
ก็ อาจจะต้องเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะถ้าออเดอร์ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมครับสวัสดีครับ
ดีเลยครับ ขอบคุณมากเฮียสวัสดีครับ